สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม 65 ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Talk 5 minutes a day to beat you yesterday รายการที่จะทำให้ทุกคนได้เริ่มต้นการสร้าง Wealth ทั้ง 5 ด้วยเวลาเพียง 5 นาทีต่อวันด้วยนะครับ วันนี้ EP 22 ดอกเบี้ยเงินฝากประเทศไทย หลังจากที่ครั้งที่แล้วเราได้คุยกันไปถึงสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอันดับที่ 8 นะครับ เรื่องดอกเบี้ยทบต้น เรารู้กันมาว่า เราพยายามที่จะทำให้เราเนี่ยนะมีดอกเบี้ยเงินฝากให้เยอะที่สุด หรือเราพยายามทำให้ผลตอบแทนของการลงทุนเราเนี่ยเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าผลตอบแทนอันแรกที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือการฝากเงินถูกไหมครับ เราไปดูอัตราดอกเบี้ยเงินฝากปัจจุบันกัน ว่าประเทศไทยนะครับอัปเดตประมาณปี 64 ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ อัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ของทุกๆธนาคารนะครับก็อยู่ในเรทประมาณ 0.25 นะครับต่ำสุดมีต่ำกว่านั้นก็ 0.125 เลยทีเดียวนะครับ สูงสุดก็น่าจะไม่เกิน 1% ถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นดอกเบี้ยเงินฝากประจำซึ่งแน่นอนก็จะมีเงื่อนไขของแต่ละธนาคารเรื่องขั้นต่ำเรื่องการเสียภาษี มีเงื่อนไขนิดหน่อยนะครับก็ทำให้ดอกเบี้ยมันสูงขึ้นมาหน่อยแต่จะเห็นได้ว่าโดยส่วนรวมแล้วก็ไม่เกินประมาณ 1% นี่คือดอกเบี้ยเงินฝากใช่ไหมครับซึ่งเราก็คงจะเห็นว่าถ้าเราได้ประมาณสัก 1% เนี่ย การที่เราจะเงินจากเงิน1ล้านจะเป็น2ล้านนี่ก็ดูแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับเพราะนี่คือผ่านไป10ปีเนี่ยมันยังขึ้นมาแค่นิดเดียว ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องดอกเบี้ยเงินกู้ล่ะครับเวลาที่เราไปกู้บ้านเราก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับตอนฝากนี่ได้แค่ 0.25 แต่ตอนเราไปกู้นี่เราต้องจ่ายประมาณ 2% 5% แล้วแต่ธนาคารถูกไหมครับแต่อันนี้คือเฉลี่ย3ปีแรกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิน3ปีไปแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รีไฟแนนซ์ เราก็จะต้องจ่ายอัตราดอกเบี้ยประมาณ 5-7% เราจะเห็นได้ว่าส่วนต่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก กับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นี่ต่างกันเยอะใช่ไหมครับโดยค่าเฉลี่ยก็ประมาณ 5% นั่นเองแปลว่าตอนเราฝากอาจจะได้ 1% 0.25% แล้วแต่ที่แต่ตอนที่เราเสียเนี่ย เราต้องเสียระดับ 6% นั่นแปลว่าธนาคารก็ได้กำไรจริงไหมครับเพราะเงินที่เราฝากไปเขาก็เอาเงินที่เราฝากเนี่ยนะครับไปปล่อยกู้เพราะฉะนั้นเรามี mindset อะไรยังไงได้บ้างไหมคำตอบก็คือมีปราชญ์ อยู่คนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าเมื่อเราไม่สามารถเอาชนะได้ เราก็เข้าเป็นพวกเสียเลย ดีไหมฮะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถชนะธนาคารได้จริงไหมฮะเพราะเราปล่อยกู้ด้วยตัวเราเองไม่ได้จริงไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ไปเป็นพวกเดียวกับธนาคารเลยดีไหมครับเพื่อเราจะได้ผลประโยชน์เดียวกับที่ธนาคารทำเพราะธุรกิจนี้มันเป็นเสือกินเปล่าเลยจริงไหมฮะเงินก็ไม่ใช่เงินของตัวเองจริงไหมฮะก็เอาเงินฝากของประชาชนเนี่ยแหละครับไปปล่อยกู้เงินฝากคนอื่นแม้กระทั่งตัวเราเองเช่นเดียวกัน แล้วเราทำยังไงได้บ้างครับที่เราจะเป็นพวกเดียวกับธนาคารหนึ่งในนั้นคือการซื้อหุ้นธนาคารนั่นเอง ซึ่งหุ้นธนาคารที่เรารู้จักก็แทบทุกธนาคารเลยนะครับในประเทศไทยก็มีอยู่ในตลาดหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยกสิกรไทยไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงเทพนะครับธนาคารใหญ่ๆหลายๆธนาคารเนี่ยก็อยู่ในเซ็ต50เช่นเดียวกัน วันนี้เราจะมาสอนคำศัพท์หนึ่งคำนะครับเรื่อง idiom นะครับอันนึงของภาษาอังกฤษก็คือคำว่า I rest my case ซึ่งก็ใช้กันในวงการของทนายความนะครับ เวลาทนายความเขาพูด เรื่องอธิบายถามซักโจทก์ซักจำเลยเรียบร้อยแล้วนะฮะพอเขาพูดเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกว่า I rest my case ก็คือแปลว่าอ่ะฉันพูดจบแล้วครับ นี่คือความจริงที่ผมอยากจะพูดให้กับท่าน ผู้ฟังท่านผู้ชม พูดให้หมดแล้วครบแล้วอะไรนะครับ เสร็จแล้วพอเขาพูดนี้แบบเป๊ะแปลเป็นไทยแปลได้ว่าอะไรบ้างครับ ก็แปลว่าไม่พูดเยอะแล้วกันเจ็บคอนะอันนี้คือความหมายที่ใกล้เคียงมากที่สุดของคนไทยปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการที่เรามีเงินนะครับเก็บหรือเงินออมนะครับ ขั้นต้นเราก็จะต้องเอาไปฝากเงินในธนาคารจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการฝากเงินในธนาคารนั้น มันก็คงแค่รักษาเงินต้นเรา แน่นอนครับมันช่วยรักษาเงินต้นได้ดี แต่มันจะไม่สามารถที่จะทำให้เราสร้าง wealth ได้อย่างเหมาะสมถูกไหมครับงั้นถ้าเกิดเรามีความรู้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงถูกไหมฮะเราก็จะสามารถที่จะใช้เงินก้อนเดียวกันนี่แหละ ไปลงทุนในธนาคารที่เราเอาเงินไปฝากเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ต่างกันตรงที่ว่าเราไปลงในลักษณะของการเป็นหุ้นก็คือไปเป็น partnership ในการทำธุรกิจเดียวกับเขางั้นเงินที่เราฝากเขาไป เราก็ต้องมองว่าเรากำลังลงธุรกิจธนาคารเดียวกันเช่นกันนั้นจะเห็นได้ว่าแค่เปลี่ยน mindset ชีวิตก็เปลี่ยนไปได้เช่นกันนะครับ วันนี้จบไปด้วย How many millionaires do you know who have become wealthy by investing in saving account? I rest my case. อันนี้ก็แปลว่า คุณเนี่ยนะ รู้จักคนรวยสักกี่คนกันเชียว ที่กลายมาเป็นคนรวยที่มั่งคั่งมากขึ้นกว่าเดิมที่เขาเคยเป็น โดยการที่เขาเนี่ยนะลงทุนเงินของเขาในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ นี่คือคำถามนะครับที่เขาถามนะครับว่าคุณรู้จักกี่คนอ่ะก็อาจจะมีบ้างครับบางคนที่รวยมากๆเขาก็เอาเงินฝากไว้ในธนาคารนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร เก็บเงินไว้ในธนาคารย่อมดีกว่า เสร็จแล้วพอคำถามนี้เสร็จปุ๊บคำตอบที่เขาตอบก็คือว่า ไม่พูดเยอะแล้วกันนะ เจ็บคอ ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการสร้าง wealth สวัสดีครับ